สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่มีการปรับเพิ่มเติมจากเซิร์ฟเวอร์ทดสอบมาสู่เซิร์ฟเวอร์หลักในเกม Dead by Daylight Patch แปดจุดห้าจุดศูนย์ ครับ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูคลิปของผมก่อนหน้านี้ได้นะครับ ประกอบกับคลิปนี้เพื่อรับข่าวสารข้อมูลที่แน่นปึกและครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ คือดูสองคลิปนี้นะครับ ก็ได้ข้อมูลครบแล้ว แล้วเมื่อไหร่นะครับ จะมีคนเนี่ยอยากจะมาคบหาดูใจกับผมสักทีหนึ่งนะครับ โดยอย่างแรกครับ ผมจะขอพูดถึงระบบที่มีการเพิ่มเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ มันจะส่งผลดีกับ player ที่เล่นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถพิมพ์คำว่า genetic general universal และ global ในช่องค้นหาเปิร์กเพื่อหาเปิร์กกลางหรือเปิร์กทั่วไปได้นะครับ ตามนี้เลย และเรานะครับสามารถพิมพ์ตัวย่อคำว่า เอส ที พี เพื่อค้นหาเปิร์กที่มีชื่อว่าแบกภาระหรือ shoulder the burden ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรานะครับยังสามารถพิมพ์ตัวย่อ บี ที บี ซึ่งย่อมาจาก Bite the Bullet หรือเปิร์กกัดฟันทนได้อีกด้วยครับ ตามนี้เลย อันต่อมาครับก็จะเป็นรายละเอียดการปรับสมดุลเฟดดี้เพิ่มเติมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะขอแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนครับ ส่วนแรกครับ บ่อเลือด โดยบ่อเลือดนะครับทำให้เซอร์เนี่ยติดหนืดนานขึ้นเป็น สี่จุดห้า วิจากเดิม สี่ วิ แต่ cooldown ของมันนะครับ ก็จะนานขึ้นด้วยเป็น เจ็ด วิจากเดิม ห้า วิครับ และมีการปรับปรุง Sound Effect ตอนที่เฟดดี้นะครับกำลังชาร์จบ่อเลือดด้วย ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ครับ ส่วนที่สองครับ ไม้ปลอม โดยไม้ปลอมนะครับ เพิ่มระยะการระเบิดให้กว้างขึ้น เป็น สามจุดห้า เมตร จากเดิม สาม เมตร และเซอร์นะครับ ไม่สามารถพับไม้ปลอมตอนที่กำลังจะระเบิดได้นะครับ คือจากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเป็นไม้ปลอมตามปกติเนี่ย เซอร์นะครับ สามารถกดปุ่ม Space Bar เพื่อทำการพับไม้ดังกล่าวลงได้ แต่ถ้าไม้นะครับ เกิดการระเบิดเมื่อไหร่ ปุ่ม Space Bar ก็จะหายไป เซอร์ก็จะพับไม่ได้ครับ ส่วนที่สามครับ การวาร์ป โดยเฟดดี้นะครับ สามารถยกเลิก cancel สกิลการวาร์ปได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเฟดดี้นะครับทำการ cancel เสร็จแล้วเนี่ย สกิลการวาร์ปนะครับ ก็จะติด cooldown เต็มจำนวนครับ ซึ่งมันจะติดมากหรือว่าน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยใส่ add-on มาช่วย หรือมีเซอร์นะครับ อยู่ในโลกแห่งความฝันมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ และความเร็วการเคลื่อนที่ของเฟดดี้นะครับ ขณะกำลังจะวาร์ปเนี่ย ก็ถูก nerf ลงเหลือเพียง สามจุดแปดหก เมตรต่อวินาทีครับ และตอนที่เฟดดี้นะครับกำลังจะวาร์ปไปเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะมีออร่าของร่างปลอมนะครับ อยู่ใกล้กับตำแหน่งที่จะวาร์ปไป ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะช่วยให้ player เนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้นครับ และยังไม่จบครับ มีการเพิ่ม Sound Effect รวมถึง Visual Effect ให้กับเซอร์ที่กำลัง heal อยู่ในโลกแห่งความฝัน และกำลังจะโดนเฟดดี้วาร์ปใส่ด้วยครับ ส่วนที่ สี่ ครับ การปลุก โดยเซอร์ที่ตื่นอยู่นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะทำการ heal เซอร์ที่หลับอยู่ หรือสามารถปลุกเซอร์คนดังกล่าวได้แล้วนะครับ ส่วนที่ ห้า ครับ Add on คือด้วยความที่มีการปรับ base kit พื้นฐานของเฟดดี้นะครับ ให้มันเก่งขึ้นแล้ว Add on นะครับที่เกี่ยวข้องกับการขยายระยะของการระเบิดเนี่ย รวมถึง Add on เพิ่มหนึ่งนะครับ ก็จะถูก nerf ลงตามระเบียบ สุดท้ายครับ แต่ไม่ท้ายสุดครับ ก็คือรายละเอียดการปรับ perk ทั้ง สอง อันครับ ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มเติมจากเซิร์ฟ test โดยอันแรกครับ เริ่มจาก Wake Up หรือตื่นสิ โดย perk นี้นะครับ ได้ทำการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการเปิดประตูไวครับ จากเดิมเนี่ยที่เซอร์นะครับ จะเปิดประตูไวขึ้น สี่สิบ สี่สิบห้า และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้นของ perk ครับ ขั้น หนึ่ง สอง และ สาม เอฟเฟกต์นี้นะครับ ถูกเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยครับ คือเซอร์เนี่ยจะเปิดประตูไวขึ้น ตามจำนวนเซอร์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ครับ คนละ แปด สิบ และ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายแล้วครับ Beast of Prey โดย perk นี้นะครับ Killer เนี่ยจะติด stealth นานขึ้นครับ เป็น สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ จากเดิมนะครับ สิบ สิบห้า และ ยี่สิบ วินาทีครับ ในส่วนของสาระนะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นสาหร่ายครับ เข้ากัน คืองี้ครับพี่แจ็ค เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่งที่ผมนะครับ จะต้องนั่งอ่าน patch note เพื่อเตรียมทำสรุป patch ของเกม Dead by ครับ ผมเนี่ยก็นั่งอ่าน patch note ที่ทีม dev นะครับ โพสต์เอาไว้ตามปกติ แต่สิ่งที่มันไม่ปกตินะครับ ก็คือผมเนี่ยดันมาสะดุดอยู่ perk perk หนึ่งครับ ซึ่งเป็น perk ที่มีชื่อว่า Beast of Prey ซึ่งเป็น perk ที่ผมนะครับเพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้นี้เองครับ โดยทีม dev เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่า perk นี้จะทำการซ่อนรอยแดงของ killer ให้นานขึ้นเป็น สามสิบ สามสิบห้า และ สี่สิบ วินาที จากเดิมนะครับ สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า วินาทีครับ ซึ่งพอผมอ่านแว็บแรกเนี่ย ผมก็เอ๊ะแล้วว่า เอ้ย ตอนแรกในเซิร์ฟ test เนี่ย perk นี้มันทำให้ killer เนี่ย ติด stealth ไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมตอนนี้เนี่ย มันถึงเปลี่ยนเป็นการซ่อนรอยแดงเฉยเลย แต่ผมนะครับ อ่าน patch note เนี่ย อันนี้คือเป็นการอ่านครั้งแรกแบบคร่าวๆ ซึ่งผมกล่าวว่าพอผมทำสไลด์เสร็จนะครับ ผมเนี่ยจะกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการ คิว ซี ในตัวครับ ผมนะครับก็ไปแบบว่านั่งทำสไลด์ไปเรื่อยๆ จนผมนะครับ กลับมานั่งอ่าน patch note อันนี้ ปรากฏว่ารายละเอียดนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือมันเปลี่ยนเป็นว่า killer เนี่ยจะติด stealth สามสิบ สามสิบห้า และ สี่สิบ วินาทีครับ ซึ่งพูดอย่างนี้ รู้ใช่ไหมครับ ว่าหมายถึงอะไร ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ย dev แม่งแจงรายละเอียดผิดครับ ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่ว่าทำไม คือแบบ คือกู test มันกับมืออ่ะ กูก็รู้แล้วว่า เฮ้ย คือมึง มันติด stealth ไม่หว่า และนะครับ ไอ้ข้อมูลที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย ไอ้ ไอ้ข้อมูลการซ่อนรอยแดงนะครับ ผมเนี่ยก็ไปค้นเจอมาว่า เอฟเฟกต์นี้นะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ของ perk Beast of Prey ใน patch เก่ากึกตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้วด้วยครับ โอ้ไอ้เหี้ยทีมงาน คือ คือ ขอโทษนะ ก่อนที่มึงจะโพสต์อ่ะ มึง คิว ซี ก่อน ไอ้เหี้ย ขอโทษนะ กูเนี่ย ต้องมานั่งแก้สไลด์อีกรอบหนึ่งเพราะมึงเลยไอ้เดฟ แต่ยังดีครับที่แก้ทันครับ แต่โทษทีนะครับ ผมเนี่ย แคปทันอเมริกาไว้แล้วครับ นี่ โอเคครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ หยอกหยอกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องนะครับ เริ่มต้น ห้าร้อย บาท ไม่ขาย สามร้อย บาท ไม่เอา หนึ่งร้อย บาทก็แพงไป ห้าสิบ บาทก็พอครับ นั่นแหละครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ